สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาพ้อกับเปียอีกแล้วจ้า มื้อนี้พากินเมี่ยงหมูสามชั้น พี่น้องบ่ได้กินเมนูนี้แบบโดนแสนโดนเลยค่ะ มามามา น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดมื้อนี้ ปั้นมาแบบเข้มข้นเด้อค่ะ มาลงมือแซ่บๆ ด้วยกันนะจ๊ะ ผักกรอบๆ อีกคือเก่า ปะสิว่า มาฮอดเจ้าก็กินโลดเนาะ สิว่า <laughs> กินโลดแล้วพี่น้อง เว้าหลายมันเสียเวลา บ่แม่นหยังเด้ ลูกสิไห้ <laughs> ชีวิตแม่ลูกอ่อน แต่อยากหัวค่ะ คลิปก็อยากเฮ็ด ลูกก็ต้องเลี้ยง ผักสลัด มื้อนี้ได้เป็นเส้นหมี่ขาว ตอนแรกว่าสิลวกขนมจีน ก็เลยว่า โอ๊ย เอาเส้นหมี่นี่ล่ะ มันยังอยู่นิดนึง หมูสามชั้นแบบมันๆ เลยเด้จ้ะ แบบว่ามันเยิ้มๆ นะ บ่มีคำว่าเลี่ยนพี่น้อง มีแต่คำว่าแซ่บ <laughs> มีแต่คำว่าแซ่บ คำใหญ่ๆ คือเก่าจ้า ไป ลืม ลืมใส่ผักชี <laughs> กินลงนำก้นก็แซ่บคือกัน อู้ น้ำจิ้มเผ็ดแสบปากคักพี่น้อง แต่ว่าแซ่บถืกใจ โอ๊ย ไฟข่อย <laughs> โอ๊ย จะแม่นบ่มีแนวพอดับพอดีคัก ตกก็ให้มันตกโลด อยู่หั่นล่ะ บ่เอาขึ้นดอก เสียเวลาเนาะพี่น้อง บ่ได้กินโดนมันก็แซ่บอยู่เด้ มันก็ได้อยู่ นัว แซ่บ ลูกชายนอน พ่อเพิ่นเอาให้ แม่เลยมีเวลาแป๊บหนึ่ง <laughs> เผ็ดก็สิเป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง ก็สิมีขี้มูกย้อย <laughs>